สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันพฤหัสนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่านรัญศักดิ์ก็จะพามาชมนะครับ อี คิว นะครับ บี เอส เอส นะครับ บี เอส เอส นะครับ เป็นรุ่นนะครับอ่า เอฟ ซี เอส นะครับ เก้าศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เป็น อี คิว นะครับ สาม ยู นะครับ อี คิว สาม ยู นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคานะครับ อยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะสามารถนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถนะครับตัดความถี่ได้นะครับ ถ้าตัดความถี่ก็ต้องกดตัวนี้เข้านะครับ ตัวนี้สัญญาณปล่อยจาก อี คิว โดยตรงเลยนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ อ่า ปรับได้นะครับ สามสิบสอง band นะครับ สไลด์ยาวนะครับ สองชั้นนะครับ ของ บี เอส เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น น่าจะไม่ใช่หน้าเขียวนะครับ จะไม่เชิงหน้าเขียวนะครับ สีเขียวอย่างนี้นี่มันจะค้ำๆนะครับ หน้ามันจะค้ำๆสไตล์ค้ำๆนะครับ สไลด์นะครับ เนี่ยครับ สไลด์ความถี่นะครับ จะไม่เป็น volume นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume แค่ความถี่นะครับ ความถี่ว่าจะตัดเบสไหม หรือจะเอาแบบ อ่า ตัดเบสออก หรือจะเอาแต่เสียงกลางกับแหลมก็สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตอนนี้ก็ on ไฟปกตินะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้ก็ขายในราคานะครับ อยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สัญญาณเข้าก็นะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นอ่า Speakon นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอ่า jack phone ก็ได้นะครับ สัญญาณเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือ jack phone นะครับ ผมเอาจากโทรศัพท์เข้าเสียบ jack phone เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณแบบว่าสัญญาณเราขาดนะครับ เราต่อสามารถเอาสายต่อตรงๆเข้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ สวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ที่ร้านรันศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านรันศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เก้าศูนย์หก นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังมาสินค้าของวันที่นะครับ สิบเจ็ด นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับไฟปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับไฟปกตินะครับนี่ครับ นะครับไฟปกตินะครับทั้งสองข้างนะครับนี่ครับ นะครับ นะครับ บางทีผมเสียบโทรศัพท์นะครับไฟจะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะสัญญาณผมเร่งเบานะครับ สัญญาณผมเร่งเบานะครับ ใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวมาลองนะครับ ฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทที่ร้านรันศักดิ์ส่งได้ทั่วไทยนะครับว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ สามารถแลกตีเทิร์นได้นะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ปล่อยแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับสัญญาณปกตินะครับเนี่ย ผมไม่ได้เร่งแรงนะครับเนี่ย ใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะ ครับ นี่ครับ นะครับจะไม่ดังแล้วนะครับนี่ครับ นะครับอันนี้พาราเรลนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปกตินะครับ นะครับ ตัวนี้ตัดนะครับเนี่ยครับ ตัดไม่มีเสียงอ่าโล่นะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับ ถ้าตัดก็จะมาแล้วนะครับไม่ได้ตัดนะครับตัวนี้ปรับปิดลงมานะครับไม่ได้ตัดนะครับ นะครับ อ่า channel ที่สองต่อนะครับเนี่ยครับ ใช้งานปกตินะครับเนี่ย นะครับ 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 ซิปนะครับตัวนี้นะครับ ครับ นะครับ นะครับปกตินะครับนะครับเนี่ยใช้งานปกตินะครับนะครับ เสียงดีนะครับ ใครที่โทรรีบจับจองเข้ามาได้นะครับรีบโทรมาเลยนะครับ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ ครับ ครับ นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ คัดความถี่ทุกช่องทุก channel นะครับ สามสิบเอ็ด band นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอนะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ